รุตาเจอหญ้าตั๊กแตน แล้วเขามีดอกแล้วด้วยค่ะ Warutaขอเก็บยอดเขาไปสักหน่อยนะคะ ไม่เคยเห็นค่ะ เพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรก เดี๋ยวเก็บลองเอาไปชิมสักหน่อยก่อนค่ะ ว่าเป็นแบบไหน เห็นมีหลายคนบอกว่าอร่อยมาก ถ้าอร่อยมากเดี๋ยวคราวหน้ามาเก็บอีกค่ะ โอ้ยดูยอดนี้ เพิ่งเห็นครั้งแรกว่ามีหญ้าตั๊กแตนอยู่มุมนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะหญ้าตั๊กแตน ดูยังไงว่าเขาเป็นตั๊กแตนเขาบอกว่า เขามีปีกอยู่มุมนี้ค่ะ ก็เลยเรียกว่าตั๊กแตนยงโย่ผูกโบทัดดอกชบา Warutaน่าจะจำไม่ผิดนะคะ เพราะเห็นน้องๆเขา เดี๋ยวจะเก็บไปชิมก่อนครั้งแรกว่าเป็นแบบไหน ถ้าเรายังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่คุ้นก็อย่าเพิ่งเก็บไปทานเยอะนะคะ Warutaเพิ่งเห็นครั้งแรก แล้วดงนี้ดงเหลืองนี่คือหญ้าตั๊กแตนหมดเลยค่ะโอ้ยแม่คุณอยู่กันมาตั้งหลายปีไม่เคยเจอเคยเห็นเลย ไอ้สีเหลืองแบบนี้ไม่ใช่นะคะ สีเหลืองต้องเป็นเหลืองช่อแบบนี้ค่ะ เหมือนดอกสโหนเลยค่ะนี่ ดอกเขาน่าจะเอาไปทำไข่เจียวได้นะคะ เดี๋ยว Warutaขอเก็บเท่านี้ก่อนค่ะนี่ค่ะ เราสามารถเห็นความแตกต่างระหว่างดอกแบบนี้กับดอกแบบนี้ อันนี้ก็เรียกว่าดอกเนย นี่ค่ะ ยอดของเขาโอ้ยถ้ามีฝนนะ Warutaรู้แหล่งแล้ว เดี๋ยวจะได้มาเก็บนี่ เก็บไปเท่านี้อุ้ยมุมนี้ตรึมตรึมเยอะมาก นี่หญ้าตั๊กแตนล้วนๆอุ้ยหาตั้งนานเพิ่งเจอ แล้วก็ปนอยู่ปนกันไปกับดอกสีเหลือง ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตัดอีกแล้ว เดี๋ยว Warutaขอเดินดูมุมนี้นิดนึงมีหญ้าตั๊กแตนไหมอุ้ยถุงไอ้นี่ Warutaร่วง ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ฝั่งนี้จะมีดอกไอ้เนยอย่างเดียว ฝั่งนู้นมีเยอะเลยค่ะ โอ้ยรู้แหล่งแล้ว เดี๋ยวงวดหน้ามา ถ้าเดินให้ทั่ว Warutaคิดว่าก็น่าจะมีอีก อันนี้ค่ะ ได้มาเท่านี้นี่คือหญ้าตั๊กแตนค่ะ เมื่อออกจากบ้านเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งผักป่า มาเก็บเงินที่คนเขาทิ้งไว้ด้วย แล้วก็ได้มาสูดดมกับธรรมชาติด้วย ได้เรียนรู้อาหารจากธรรมชาติ เรียนก็เรียกว่ากินอาหารเป็นยาโดยใช้ยาจากธรรมชาติ ก็ถือว่าเรามีแต่ได้กับได้ เมื่อได้แล้วก็อย่าทำลายเขานะคะ ช่วยกันดูแลให้เขาอยู่กับลูกกับหลานของเราให้ยาวนานมากที่สุด แล้วก็ช่วยส่งต่อความรู้ดีๆนี้ไปให้กับลูกหลานเราด้วยนะคะ เพราะว่าวันข้างหน้ามันมีแต่ความ ลำบากรอเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าลูกเราเขาได้เรียนรู้จากธรรมชาติบ้าง อย่างน้อยส่วนหนึ่งเขาก็ได้มีชีวิต ก็เรียกว่าได้ยืนยาวมากขึ้น เพราะว่าอาหารจากป่ามีหลายๆคนที่หลงลืมไป วิ่งกันไปหาแต่อาหารจากห้าง เมื่อเราไปเอาของที่ห้างนั่นก็หมายถึงว่าเราต้องใช้เงินไปซื้อมา เราก็ต้องรีบวิ่งหาเงินเพื่อไปซื้ออาหารมาประทังชีวิต แต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้อยู่กับป่าไม่ต้องวิ่งหาเงินค่ะ วิ่งหาของกินเลย ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมาย หิวก็ออกจากบ้านมาเดินหาของกินจากในป่าแค่นี้เราก็มีกินแล้วค่ะ เราไม่ต้องมีกระบวนการผ่านคนกลาง ไม่ต้องวิ่งกันไปเยอะแยะมากมาย มันเหนื่อยเปล่าๆค่ะ อยู่แบบเรียบง่ายแค่นี้ใจก็เป็นสุขแล้วค่ะ มีน้องสาวแหละเธอบอกว่า ยอดตั๊กแตนนี้นะคะ ถ้าเอาไปแช่ในตู้เย็นกรอบๆมากินกับส้มตำอร่อย เดี๋ยว Waruta จะเอาไปล้างแล้วก็ไปลองนั่งทานดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนกันแน่ กรอบอร่อยเหมือนกับผักชนิดใดบ้าง เดี๋ยวเราก็มาลองกันด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านด้วยกันนะคะ ในการเก็บผักป่าที่นี่ก็ต้องเลือกให้พ้นหมานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมาที่นี่เยอะค่ะ หมาเยอะ ก็หมายถึงขี้หมาก็เยอะตาม ฉี่หมาก็เยอะตาม คนก็เยอะตามด้วยค่ะ ฉะนั้นเราหลบเข้าไปนิดนึง หลบไกล ลึกเข้าไปนิดนึงค่ะ อย่าลึกเยอะนะคะ ก็อย่าไปสถานที่เปลี่ยวมากๆ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงกับทุกๆคน ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันทุกๆคน โดยเฉพาะน้องที่เข้ากันไปเก็บเห็ดในป่าลึกๆ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สามีรอกินขนมเค้ก เขาบอกว่าเดี๋ยว Waruta มาเข้าป่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆ อย่ารีบ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับแม่ย่า เพราะแม่ย่าวันนี้เขาจะทำขนมเค้กที่ใส่สตรอเบอรี่ เพราะว่างวดที่แล้ว Waruta ก็ให้สตรอเบอรี่เธอไป เธอกินหมด <laughs> เธอยังไม่ได้ทำขนมเค้ก เธอเลยซื้อสตรอเบอรี่แล้วเธอก็มาทำให้เรารับประทานวันนี้ แฟนบอกว่าอย่างนั้นอากาศดีแบบนี้ไปรับแม่ย่ามาไหม Waruta บอกว่า รอฉันก่อน รอฉันไปเก็บผักมาก่อน Waruta มีความรู้สึกเหมือนตัวเองอ้วน อ้วนมาก โอ๊ย คือเป็นคนเคยอ้วน แล้วไม่อยากจะอ้วนอีกแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนอึดอัด เป็นเพราะว่าคือพอเวลาเราลดลงแล้วร่างกายเขาก็เรียกว่า เขาจะปรับว่า คือขนาดนี้นะ อย่าเยอะกว่านี้นะ คือเขาจะบอกเราแบบนั้นเลย ถ้าเราเยอะกว่านี้ เราจะอึดอัด เราจะรู้สึกเหมือนตัวอืดตัวบวมขึ้นประมาณนั้น แล้วเวลาจะเคลื่อนไหวจะหายใจก็ไม่ออก นี่คือปัญหาของ Waruta ค่ะ ก็เลยต้องพยายามควบคุมน้ำหนักเอาไว้ เพราะว่ายิ่งแก่ตัวแข้งขาเราก็ยิ่งจะไปไม่ไหว ฝ่าเท้า ข้อขา ข้อเท้า ข้อเข่า สะโพก บั้นเอว อุ้ยมันก็จะรวนไปหมดเลยค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้นั่งนานก็ไม่ได้ เพราะว่านั่งนานก็ปวดหลัง แก่ตัวแล้วนะ <laughs> ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงไปค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ยามเหนื่อยๆแบบนี้ขึ้นเนินก็เป็นเรื่องที่ต้องดันตัวเองขึ้นไปเหมือนกันค่ะ ฟังเสียงนก Waruta ว่าจะเก็บเบรเนเซลเอาไปลวกกินสักหน่อย แบบแก่ๆที่มีลูกแบบนี้ ไม่เก็บแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ริมฝั่งแบบนี้ก็ต้องดูด้วยมีขี้นกแบบนี้ก็ไม่เก็บค่ะ ไปหาที่ไม่ใช่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป ตำแยฝรั่งมีแคลเซียมสูงมากๆเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้ค่ะ ตำแยฝรั่งค่ะ เก็บไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเดี๋ยวจะไปลวกแล้วก็ไปนั่งกินค่ะ ตำแยฝรั่งนี้จะมีสองพันธุ์นะคะ จะพันธุ์สีเขียวแบบนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีแดง ต้นของเขาจะเป็นสีแดงค่ะ เขาแบ่งฟากกันเลยนะคะ พันธุ์นี้พันธุ์สีแดง ส่วนพันธุ์นี้ก็มีสีแดงผสมกับสีเขียวด้วยค่ะ อันนี้เขียว ก็มีแดงผสมด้วยค่ะ เวลาเกสรเขาปนกันไปปนกันมาก็จะเกิดขึ้นปนกันแบบนี้ค่ะ ฝั่งโน้นโดนแดด ฝั่งนี้ไม่โดนแดด ฝั่งนี้ก็เลยเขียว ฝั่งโน้นก็เลยเหี่ยวไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกับ Waruta ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Waruta อยู่ในป่า ลมพัดเย็นสบายมาก แล้วตอนนี้ประเทศเยอรมันก็บอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ 30 องศา นั่นคือดอกแบล็คเบอร์รี่ สวยมากเลยค่ะ รอวันเขาโตและ Waruta จะมาเก็บกินค่ะ แบล็คเบอร์รี่ ที่นี่ก็เรียกว่า Brombeeren นะคะ เขาจะมีวิตามินซีสูงมากๆ ก็เหมือนกับตระกูลของเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่ อะไรรี่ๆทั้งหลายแหล่พวกนี้นะคะ เขาจะมีวิตามินซีสูงมากๆเลย ทานแล้วก็จะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานค่ะ ตัวเมื่อกี้ อันนี้ตีนตุ๊กแก Waruta จะเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะคะ คนเยอรมันเมื่อกี้ Waruta ก็รู้จักกับเธอ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยกินแล้วมันดีมากเลยนะ Waruta ก็บอก ใช่ ฉันก็ได้ยินเพื่อนก็พูดว่าดีมาก แต่ฉันก็มีเวลาได้ทำสักทีว่างั้น เขาบอกว่าเนี่ยฉันก็ศึกษามานานแล้ว เรื่องของธรรมชาติว่างั้น ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าผักตัวไหนมันเป็นตัวไหน แต่ฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันว่างั้น <laughs> เพราะว่าเราวิ่งหาเงินเนี่ยค่ะ เราเลยไม่มีเวลาได้อยู่กับธรรมชาติ หูย อยากดูนี่แบล็คเบอร์รี่สูงมาก ปีนไม่ได้ มีพี่แหม่มเขาบอกว่า Waruta เอาเม็ดแบล็คเบอร์รี่มาปลูกเมืองไทยหน่อยนะ เดี๋ยว Waruta จะลองเก็บเมล็ดดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ Waruta กำลังเก็บเมล็ดอยู่ก็มีกระเทียมป่า มีผักฟันสิงโต มีผักติ้วนิดหน่อย แล้วก็มีพันธุ์ของดอกไม้ด้วยค่ะ เพราะว่าก็อยากให้ผึ้งเขาได้มีดอกไม้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราได้ปลูกผักฟันสิงโตนี้นะคะ อุ้ย ดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ ได้ปลูกผักฟันสิงโตนะคะ ผึ้งก็จะมาอย่างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าในดอกของผักฟันสิงโต เขาก็จะมีน้ำผึ้งด้วย ผึ้งชอบมาก ก็อยากให้ช่วยกันนะคะ เพราะผึ้งลดน้อยถอยลงไปเยอะมาก จากการที่ Waruta สังเกตในสวนของตัวเองนะคะ คือหายไปเยอะมาก หายไปจนน่าวิตก ตอนต้นฤดูใบไม้ผลิก็จะเห็นว่าเขาพุ่งกันมาแบบที่บ้าน Waruta เยอะมาก โอ้ ดูบ้านนู้นดอกกุหลาบขาวจั๊วะสวยมากเลยค่ะ เขาจะมากันเยอะ แต่ปีนี้มากันแบบประเภทว่ากระปิดกระปอย สี่ตัวห้าตัว โห เห็นแล้วเศร้าใจมากๆเลยค่ะ อนาคตเราเองนะคะ ไม่ต้องรอถึงลูกหลาน ถ้าไม่มีผึ้งเราก็จะไม่มีอาหารกินนะคะ ถ้าเราอยากมีอาหารกินเราต้องผสมเกสรเอง แล้วมันเป็นงานที่ยากมาก งานละเอียดมาก ต้องใช้เวลามาก แต่ถ้าเกิดเรามีแมลงพวกนี้อยู่นะคะ เขาทำให้เราตลอดกลางวันเลยค่ะ เขารู้ว่าเขามืดก็คือพัก กลางวันเขาก็ทำงาน ไม่มีพัก ไม่มีเหนื่อย บางตัวถึงกับตายอยู่บนดอกไม้ก็มี เหมือนกับว่าตายไปกับหน้าที่เลยประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เลย แล้วผึ้งแมลงต่างๆนี้นะคะ Waruta กำลังจะบอกว่า เราไม่ต้องเสียเงินให้เขามาทำงานให้เรา แม้แต่สักสลึงเดียว ไม่ต้องพูดถึงบาท แม้แต่สตางค์เดียว เขาทำให้เราโดยที่ไม่คิดถึงชีวิตของเขาด้วยซ้ำไป ทำแล้วไม่ได้มาทวงบุญคุณด้วยนะ ฉันทำให้เธอ เธอต้องตอบแทนฉันอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาทำให้ด้วยใจของเขา ด้วยพฤติกรรมแล้วก็โดยนิสัยของเขาเอง ก็เป็นอะไรที่เราต้องช่วยดูแลและปกปักพิทักษ์รักษาเขา ปกปักพิทักษ์รักษาเขา อย่าทำลายเขา ให้อาหารเขา แล้วก็อย่าไปทำลายบ้านของเขาด้วยนะคะ กุหลาบสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าไปทำลายบ้านของเขาด้วยนะคะ ให้เขาได้มีบ้านอยู่ ให้เขาได้มีอาหารกิน แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสผลิตลูกผลิตหลาน ถ้าเห็นเขาแล้วอย่ารีบเข้าไปทำลาย ไปขโมยน้ำผึ้งไปอะไรของเขามานะคะ ให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อ มีลูกมีหลานออกไปเยอะๆ ปล่อยเขาไว้อยู่อย่างนั้นกับธรรมชาติ แล้วเขาก็จะทำงานให้เราแบบที่เขาอย่างมีความสุข เราก็จะได้มีอาหารกินแบบมีความสุขด้วยค่ะ Waruta ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับ Waruta มาด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆ นี่คือลูกสตรอเบอรี่ บ้านหลังนี้ลูกดกทุกปีเลยค่ะ พอลูกเริ่มแดงเมื่อไหร่เขาจะเอาตาข่ายมาคลุมเลยค่ะ เพราะว่าอย่างนั้นแพ้นก <laughs> นกมากินหมดเลยค่ะ เขาก็เลยเอาตาข่ายมาคลุม ก็อย่างว่าละค่ะ มีอะไรที่เหลือพอแบ่งปันกันได้ก็อยากจะให้ทำนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกับ Waruta ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย